ศิลปะบำบัดที่โรงพยาบาลโซ่พิสัย โรงพยาบาลหรือแกลเลอรี่กันแน่ ลองจินตนาการดูสิว่า ไปโรงพยาบาลแล้วเจอภาพวาดพญานาคสุดเท่ มุมถ่ายรูปสวยๆ สีพาสเทล feel minimal เจ้าหน้าที่ยิ้มแย้มไม่เครียด ใช่แล้ว นี่มันโรงพยาบาลโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬที่ไม่เหมือนที่ไหนในไทยเลย เกิดขึ้นได้ไง เริ่มจากคุณหมอสุรพงษ์ลักษวุฒิผอโรงพยาบาล เห็นว่าโรงพยาบาลมันดูเครียดเกินไป คนเจ็บก็เครียด ญาติก็เครียด พนักงานก็เหนื่อย เลยจับมือกับศิลปินและกลุ่มอาสา มาสร้างโซนศิลปะบำบัด เปลี่ยนที่เดิมๆ ให้กลายเป็นที่ที่ใจฟูได้ เขาทำอะไรกัน เพ้นท์กำแพงด้วยพญานาค ลายเส้นมินิมอล สีสวยแบบพาสเทล สร้างมุมถ่ายรูปกว่า 30 จุด เด็กๆ เห็นแล้วหยุดร้องไห้เลย จริง มีงานอาร์ตทั้งในห้องคลอด ห้องฝากครรภ์ห้องแลบ ห้องเอ็กซเรย์ เปลี่ยนโถงทางเดินให้เหมือนรีสอร์ท co-working space Kitchen Studio สำหรับจัดเวิร์กช็อปโภชนาการ และให้คนไข้มีประสบการณ์ใหม่ Food Design and Styling เมนูสมุนไพรไทยถูกจัดจานสวยงาม เพื่อกระตุ้นความอยากอาหารและแชร์ลงโซเชียล แล้ว Soft power คืออะไร คือพลังแบบนุ่มๆ ที่ไม่ได้บังคับ แต่ทำให้คนรักมากขึ้นแบบไม่รู้ตัว เช่น พญานาคเท่ากับอัตลักษณ์ลุ่มน้ำโขง อาหารพื้นบ้านเท่ากับความรู้ท้องถิ่น การออกแบบสภาพแวดล้อมเท่ากับวัฒนธรรมการดูแลกัน โรงพยาบาลโซ่พิสัย เอาสิ่งเหล่านี้มาผสมผสาน จนกลายเป็นพลังบวกเชิงวัฒนธรรมที่ทุกคนรู้สึกได้ ผลลัพธ์คือดีงาม คนไข้สบายใจ ญาติผ่อนคลาย เจ้าหน้าที่ยิ้มง่ายขึ้น กลายเป็นแลนด์มาร์คใหม่ ใครผ่านไปบึงกาฬต้องแวะ ต้นทุนไม่สูงแต่ผลทางใจมหาศาล มีคาเฟ่ ตลาดชุมชน มุมอ่านหนังสือ และบ้านพักแบบโพรวองซ์อีกด้วย แล้วต่อไปล่ะ ขยายแนวคิด Healing Environment สู่โรงพยาบาลอื่น เปิดเวิร์กช็อปศิลปะบำบัดและ food design ให้ชุมชนมีส่วนร่วม เชิญนักศึกษา ดีไซเนอร์ เชฟท้องถิ่น มาสร้างสรรค์ร่วมกัน ดันโรงพยาบาลให้เป็นแลนด์มาร์ค Soft power ด้านสุขภาพของอีสาน สรุปง่ายๆ โรงพยาบาลก็เหมือนหัวใจคน ถ้าบรรยากาศดีมันก็ฟื้นง่ายขึ้น ใครที่คิดว่าโรงพยาบาลต้องน่ากลัว ต้องเงียบ ต้องขาวล้วน คิดใหม่ได้เลย โรงพยาบาลโซ่พิสัยไม่ได้แค่รักษาโรค แต่มันคือสถานที่ที่เยียวยาหัวใจ ผ่านศิลปะ วัฒนธรรม อาหาร และสิ่งแวดล้อม ดั่งแนวคิด local แต่เลอค่า ที่นี่คือต้นแบบที่พิสูจน์ว่า โรงพยาบาลไทยก็สวย สบายใจ และสร้างแรงบันดาลใจได้